สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวเชิญแนะนำตัวก่อนนะครับ
ปิมค่ะ
อุ้ย
เปาเปาอายุเท่าไหร่ปีนี้
โอเคครับ อายุยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหกเป็นคนกรุงเทพ
คนสุพรรณโดยแต่กำเนิด
อ้าวจริงๆเป็นคนสุพรรณเหรอ
ใช่
ไม่เคยรู้เลยแต่มาอยู่กรุงเทพ
มาอยู่กรุงเทพ
อืม เรียน เรียนที่ไหนมาเรียนที่ไหนมา
เรียนที่สุพรรณก็คือช่วงมัธยมต้น ถึงมปลายเรียนที่สุพรรณเออมต้นแล้วก็มปลายมาต่อสายอาชีพที่กาญจนบุรี อาชีวะกาญจนบุรี
อ๋อแล้วค่อยเข้ามาอยู่กรุงเทพ
ใช่
เป็นคนยังไงเด็กกิจกรรมหรือเด็กเรียน
เป็นแบบผสมผสมก็คือมีกิจกรรมก็ได้มีแต่ส่วนมากก็คือเรียนไม่ค่อยเก่ง
ชอบเรียนไหมไม่ชอบ
ก็ งันงันอะ
อืม
ทุกอย่างมัน balance กันอืม
อ่าเกเรไหมตอนเด็กเกเรไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนเกเรแบบ ตีรันฟันแทงชกต่อยอะไรไม่มี
อ่าไม่ได้โฉงฉางขนาดนั้น
ไม่ได้ส่งทางเป็นเบนเบรนพื้นพื้น
อืมเที่ยวไหมชอบเที่ยว
เที่ยวชอบ ชอบเที่ยว อืม ทำไมถึงขำเพราะรายการนี้มันเป็น
เพราะฉันไม่รู้ว่าฉันคุยกับใครอยู่ตอนนี้
อ๋อพี่เอ็มอยากคุยกับใคร
อยากคุยกับ ปิม
หนูไม่เคยเที่ยวเลยอ่ะพี่เอ็ม ไปเที่ยวได้ไงล่ะปสอง
ปสองเหรอ
ปสอง
ใครเป็นใครอายุเท่าไหร่มั่งพ่ออายุเท่าไหร่พ่อ
พ่อเกิดศูนย์แปดแม่เกิดศูนย์ห้าในเรื่องนะครับพ่อพ่อจะแก่กว่าแม่
อ่า
เอ้ยแม่แม่แก่กว่าพ่อ
ปิมอ่ะปิม
ปิมปสอง
เป่า
เปาจะเป็นวัยทำงานแต่ว่าเราไม่ได้แบบ fix อายุว่าเท่าไหร่
อ่าตอนนี้ทำงานแล้วเป่าเข้าวัยทำงานแล้ว
ใช่เปาเป็นวัยทำงานก็คือตัวตัวเราอ่าแล้วก็มีเป้ก็คือช่วงมัธยมต้นมัธยมปลาย
อ่า แฟนแฟนเปาอ่ะแฟนเปา
แฟนเปาก็อยู่ไล่เลี่ยกันแฟนเป้ก็ไล่เลี่ยกัน ครับผม
ปิมจะมีแฟนไหม
ในตอนนี้ก็คือแม่ยังไม่ให้มี ทำไมคุยดิฟดีฟทำไมทุกคนขำ
ก็อยากรู้จริงๆอ่ะไม่รู้เลยว่า
อืม
อยากคุยกับเปา
อ่าได้ครับ
<coughs> ชอบมากจริงๆเป็นคนชอบชอบดูแล้วก็ดูก็ดูก็เออตลกอ่ะชอบจริงๆอ่ะแล้วเคยไปเจอกับเปาที่เราเคยไปทำงานด้วยกัน
คำ อืม
ครั้งหนึ่งแล้วแบบจริงปะเนี่ยเขียนว่าท่านเปากับเปาไหนว่าท่านเปา นักแสดงชื่อท่านเปาก็ถามอีปอยใครบอกเปาไงแม่บอกอุ้ย
เออ
เจอเราก็ดีใจอ่ะแบบอุ้ยแบบ เออเหมือนแบบเราปลื้มอ่ะเออแบบเป็นคนสนุกอะไรเงี้ยแต่วันเนี้ยที่ชวนมา
อ่า
เพราะว่าอยากอยากอยากรู้ลึกๆว่าจริงๆแบบเป็นคนยังไงแบบมีความคิดแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยอืม
อือหือ อ่า โอเค
เปาเป็นคน ร่าเริงไหม
ร่าเริงเป็นคนที่แบบว่า entertain ถ้าเกิดอยู่ในกลุ่มเพื่อนก็จะเป็นคน entertain
อืม
แต่
introvert ไหม
เป็นบางครั้งถ้าไม่สนิท
อืม
ใช่จะกลัว
อืม ไม่เคยไปรายการทอล์กเลย
ใช่
เพราะว่าอะไร
ทอล์กอย่างเงี้ยไม่เคยเลย คือเราไม่รู้เพราะมันเป็นรายการที่แบบว่าไม่ได้มีสคริปต์
อ่า
เออเราก็ไม่รู้ว่าเราจะตอบยังไงหรือว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ยคุยไม่เก่ง
อ่า
แบบบางทีหลายๆคนเห็นว่าเราทำคอนเทนต์สนุกสนานอะไรเงี้ยเขาจะคิดว่าเราเป็นคนอุ้ยเอออ่ะก็แต่ว่าเราเป็นคนคุยไม่เก่งเพราะว่าตอนที่เราทำคอนเทนต์อะเราอยู่
อืมอืม อืม คนเดียว
คนเดียว
ตัดเอง
ตัดเองทำเอง
คนเดียวเลยเหรอ
บางทีก็ไม่คนเดียวบางทีก็เฮ้ยเป้ว่างช่วยพี่หน่อย
อ่า
ไอ้บางทีปิมว่างอะไรเงี้ยก็มาเออช่วยกันตัดอะไรเงี้ยครับพี่
เก่งเก่งมึงทำคนเดียวอ่ะกูกูนั่งคนเดียวนะมีทีมงานกูยังเหนื่อยเลยแล้วทำคนเดียวเลยอ่ะทำไมถึงเริ่มทำคอนเทนต์นี้เออเรามาคุยเรื่องคอนเทนต์กันดีกว่า
เออ เปาเป็นคนที่ชอบสังเกตบุคลิกคนอื่น
อ่า มีมีก่อนหน้านี้ไหมก่อนนั้นที่ทำอะไรมาไหม
แต่ว่า นี้ก่อนหน้านี้ก็จะทำเกี่ยวกับอาอาชีพต่าง
หลายบุคลิกเหมือนกันปะ
ๆหลายบุคลิกเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นแนวสายอาชีพอ่าเราเคยเจออาชีพอะไรมาเราก็แบบสะท้อนสังคมอะไรอย่างเงี้ยอ่าประมาณนั้น
อ่า อ่า
ก็พอเริ่มเริ่มที่แบบว่าหมดละคือเราก็ไม่ได้เจออะไรมากกว่านี้แหละเฮ้ยเรามาคิดอะไรดีวะว่าที่แบบคอนเทนต์ที่มัน สามารถสร้างเสียงหัวเราะได้อะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นแนวครอบครัวไหมก็คือเป็นเรื่องราวในชีวิตประจำวันของครอบครัวเรา เอามาตีแผ่หรือเอามาแบบว่าเฮ้ยมีครอบครัวที่ไหนเป็นเหมือนเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเริ่ม
อืม
จากแรกๆก่อนก็คือเริ่มมาเป็นคอนเทนต์อันเนี้ย
อืม
ต่อจากคอนเทนต์สายอาชีพแล้วมันก็แบบเออคนก็ชอบมันสนุกมันตรงใจเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมเปาถือว่าเป็นนัก creator จริงๆเลยนะถือว่าเป็น influ ด้าน creator แบบ จริงๆเลยที่คิดทุกอย่างขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย พอทำมาทำมากี่ปีแล้วคอนเทนต์แบบนี้
เปาเล่น TikTok มาตั้งแต่แบบ TikTok เริ่ม ดังๆ ก็คือแต่ก่อนก็คือไม่รู้
โควิดไหม
ใช่ก็ก่อนหน้านั้นอีกก่อนหน้านั้นแต่ว่าเปาไม่มีตัวตนนะครับเพราะแบบ
อืม
คือเหมือนเล่นทั่วไปอ่ะใครเขาเล่นกันเล่นอะไรเล่นคือ lip sync เพลง
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเริ่มต้นมาจากอย่างนี้ก่อนก็เลยแบบเริ่มมาตอนนั้นก็คือยังไม่มีตัวตนใครยังจำเราไม่ได้ก็ลองมาเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าลองเป็น ที่เป็นเอกลักษณ์มากขึ้นที่แบบว่าหาดูได้ที่ไหนไม่ได้ก็คือต้องมาดูช่องเรานะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ครับ
เปาคิดว่าอันนี้มันคืออาชีพหรือว่าแค่อยากทำ
ตอนแรกๆเปาก็แค่แบบอยากทำให้มันสนุกแค่มีคนกดใจ
หัวใจ
มียอดวิวอันเนี้ยคือพอใจแล้วแต่พอนานๆมาอย่างเงี้ยพอสิ่งที่เราทำเนี่ยมันสร้างรายได้ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากต่อยอดไปเรื่อย
อืมอืม อืม อ่าอืม อืมอืม คิดยังไงกับคนแบบนี่ไง TikToker เงี้ยมันต้องมีคนแรกๆแบบมีอ้าวอยากข่าวความรู้สึกว่ามีคนมาขอถ่ายรูปครั้งแรกรู้ความรู้สึกนั้นยังไง
ๆอุ้ยดีใจมากดีใจแบบว่าดีใจมากแต่แบบ มันไม่คิดว่าสิ่งเนี้ยคือจะเป็นเราไม่คิดว่าเราจะมายืนในจุดเนี้ยแบบที่มีคนขอถ่ายรูปแสดงว่าเขาจำเราได้อ่าก็ดีใจมากตื้นตัน
อ่า อ่า แล้วเขาเรียกเรา TikToker พอได้ยินชื่อนี้เราแบบมันแบบอุ้ยมัน proud ไหม
เราภูมิใจลึกๆแต่เราแค่ไม่เรียกตัวเองแค่นั้นเอง
เขิน
อยากให้คนอื่นเรียกมากกว่าเราจะไม่สถาปนาอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือ
อ่า อ่าอ่า แล้วถ้าวันนี้เขาถามเปาว่า เปาทำอาชีพอะไร
ก็ เป็น influ ก็ได้เป็น
อืม
content creator อ่าประมาณนี้ถ้าเราไม่ไม่ไม่ได้เรียกว่าเราเป็นดาว
อ่าอืมอืม
TikTok อะไรเงี้ยเพราะว่าคนที่อยู่ในบาร์สูงกว่าเราก็มีเราไม่จะไปสถาปนาอะไรงั้นเป็นผู้ใช้
อ่าอ่า อ่า
TikTok
อ่า
อ่าอะไรประมาณนี้เบเบ
อืม ถือว่าเป็นการสร้างรายได้เลย
ใช่ครับ
พอมาทำคอนเทนต์เนี้ย คนรอบตัวในครอบครัวดีกว่าเปามีพี่น้องกี่คน
ปอมีพี่น้องทั้งหมดก็อ่า สามเออสี่คนรวมเปาก็จะมีเปาคนคนโตแล้วก็มาเป็นเป้แล้วก็ปิม พ่อแม่
เอาจร
จะเอาเรามันไม่จริงตรงไหนเรา
ิ งๆ จริงเหรอ
จริง
เปามีพี่น้องชื่อนี้จริงๆเลย
<laughs> หยอก
<laughs> เนี่ย กูเคยโพสเฟซบุ๊กว่า ใครคิดเหมือนกูบ้างว่าท่านเปามี คือมันจะว่าปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนกับตัวกูเองอ่ะกูดูจนคิดจริงๆนะว่า หรือว่ามัน
แล้วเอามาใส่ในคอนเทนต์
เออ มีไหมมีเป็น
จริงๆมีพี่น้องมีพี่น้องห้าคนเปาคือคนที่สี่ครับในชีวิตจริง
มีชื่ออะไรบ้างชื่ออะไรบ้าง
คนโตชื่อลูกปลา
ผู้หญิง
คนที่อ่ะผู้หญิงคนที่สองชื่อเบิร์ด
ผู้ชาย
อ่ะผู้ชายคนที่สามชื่อแตงกวาผู้หญิง
อืม
คนที่สี่เปา คนที่ห้าตันหยง
อืม
ก็คือน้องปิมในปัจจุบัน
อืมอ๋อแล้วก็เรียนบุคลิกจากทุกคนมาเลย
ถูกต้องพี่น้องในครอบครัวเราใช่ครับ
อ๋อแต่แค่เปลี่ยนชื่อไป
ถูกต้องเราจะไม่ใช้ชื่อจริงเขาของเขาอะไรเงี้ย
อืม แล้วเขาจะว่าไงบ้างเวลาเราทำคอนเทนต์มาแบบมีไหมมีแบบว่าทำไมทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออถ้าเกิดเป็นอารมณ์แบบว่าโกรธอะไรไม่มีเขาจะมองเป็นเรื่องตลกก็บอกว่าอือหือหนูเป็นอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
เล่นๆเออ แล้วพ่อแม่พ่อแม่ว่าไงบ้าง
พ่อแม่ก็เขาก็สนุกดีเขาก็ขำตัวเอง
อืม แต่วันหนึ่งมันต้องมีคนบอกว่าแก ลูกแกมันเป็นดาราแล้วอย่างเงี้ย
มีมีแม่แม่ค้าที่ตลาด
มีไหม เรื่องเหรอ
เราก็ภูมิใจลึกๆแบบว่า แม่ไปคุยกับเขาปะเนี่ย
เออ
เรากลัวแม่เราจะไปแบบว่า
ลูกฉันนะ
เออลูกฉันเนี่ยอื้อหืออย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยแม่ไม่ได้พูดอะไรเลยเขามาบอกแม่เออประมาณนั้นอ่ะแม่ยื่นให้แต่ละคนแม่ค้าที่อยู่ข้างๆเฮ้ยดูทีเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แต่แม่เอา TikTok ให้ดูอย่างงี้นะ <laughs> แล้วเขาคุยอะไรกับเราบ้างแม่
กับเราหรือว่ากับ
กับเรากับเรา
กับเราก็เขาก็ภูมิใจว่าเออมันประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับอืมเขาก็ภูมิใจ
อืมเขาก็พราว
ใช่เขาก็แบบภูมิใจลูกอ่ะอ่าประมาณนั้นครับ
อืมอืม แล้วคือสอนเขาสอนอะไรเราบ้าง พอเรามาอยู่ในเส้นทางนี้
เขาสอนรู้จักกับวางวางตัวให้ดีๆอะไรเงี้ยทำตัวให้มันดีๆเรา มีคนดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับอืมแต่ว่าก่อนที่แบบเราทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยเราก็ต้องคิดแล้วว่าต้องทำคอนเทนต์ที่แบบว่าเด็กสามารถดูได้ด้วย
อืม อืม
อะไรเงี้ยคือพ่อแม่ดูได้ดูได้ทุกช่วงวัยครับ
อืมเขาก็ปลื้มกับเรา
ปลื้ม
ทำ
อืม
เพราะเคยมีคอมเมนต์ลบๆไหม
คอมเมนต์ลบๆมันมัน ไม่รู้อะแต่มันก็มีที่แบบว่าบางทีมันก็เห็นไม่ตรงเราอะค่ะพี่ ตั้งแต่แบบสมัยทำอาชงอาชีพอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะมีแบบว่า ที่แบบ แบบเกินจริงไปไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เราถ่ายทอดไปคือสิ่งที่เราแบบเจอมาจริงๆ
อืม อืม
ซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งไม่ดีพฤติกรรมที่ไม่ดีแต่เราแค่อยากจะสื่อไปว่าพฤติกรรมที่เราเสนอออกไปเนี่ยถ้ามันไม่ดีอ่ะก็ไม่ต้องทำตามเพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยแบบเนี้ยคือมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม คือคอมเมนต์ลบๆมันมีมาตลอด
มันมีมันมี
จัดการอย่างนั้นยังไงเอาตอนแรกก่อนเลยนะเอาตอนที่ยังไม่ได้แบบมีชื่อเสียงอะ
เครียด โอ้ยจิตตก
จริงเหรอ
ใช่เพราะเราเป็นคนไม่เคยเจอใครที่แบบว่ามาว่าเราอะไรอย่างงี้แต่พอเราแบบ
อืม
นานๆเข้าทำความเข้าใจกับมันว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องเจออะไรอย่างเงี้ยก็ทำใจได้แล้วก็ เลี่ยงดีกว่า
อืม
เลี่ยงที่จะทำสิ่งที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืมตอนนั้นทำยังไงพอเราเจออะ ร้องไห้ไหม
ยังไม่ถึงขั้นร้องแต่ว่าเครียดอยู่กับตัวเอง
อ่า
ไม่บอกใครเลยไม่บอกใคร
ไม่ปรึกษาใครเลย
เราใช่เราไม่อยากเอาความเครียดของเราไปเพิ่มความเครียดให้กับคนอื่น
อื
อะไรอย่างนี้
ม
ก็ปล่อยให้มันจางให้มันเบลอไปในความรู้สึกเรา
อืม
แล้วก็เรามาแก้ไขใหม่ในเมื่อสิ่งแบบนี้คนคิดว่าไม่โอเคก็ไม่ทำ
อืม
อ่าประมาณนั้นครับ
คิดยังไงถ้าวันวันหนึ่งคอนเทนต์ที่เราทำแล้วมันมีคนแบบเฮ้ยอย่าทำแบบนี้มันไม่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยจนต้องเปลี่ยนตัวตนของเราเปาเลือกจะใช้แบบไหน
เราก็ต้องย้อนมามองก่อนว่า มันกระทบใครไหมเออคอนเทนต์เหล่านี้มันกระทบใครไหมถ้าเรามองว่า มันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้สิ่งที่เจอในชีวิตประจำวันจริงๆของทุกคนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ในเมื่อเราไม่ผิดเราก็ทำต่อไป เราบางที
อืม
บางทีมันอาจจะแบบ เราก็ต้องมาคิดว่าสิ่งที่เขาว่าเราอ่ะมันไม่ถูกต้องหรือว่ามันไม่ถูกใจ
อืม
มันอาจจะไม่ถูกใจเขา
อืม
อ่าเราก็มาคิด
ตอนนี้เป็นมันเป็นเป็นการทำงานแบบเต็มตัวเนอะเปาอยู่กับตรงนี้มากี่ปีแล้ว TikTok
ก็ประมาณ สามสี่ ปีครับ
ก็ถือว่านานนะใช่ไหมก็ตั้งช่วงแรกๆมาเลยอย่างเงี้ย
นานนานนาน ใช่ครับ
มีอะไรอยากทำอีกไหม นักแสดงก็เป็นแล้ว
<laughs> ก็ เปาทำอะไรมาค่อนข้างเยอะทำ ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเพราะเปาเรียนจบอาหารมา
อืม
เออแล้วก็ทำงานร้านอาหารมันก็เป็นจุดที่อิ่มตัวแล้ว บางทีเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะไปลองอะไรใหม่ๆในเมื่อสิ่งที่เราทำปัจจุบันเนี้ยมันเฮ้ยมัน
อืม
perfect นะแล้วก็อยู่กับมันไปก่อน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ย้อนกลับไปตอนเด็กๆถือว่าเราเป็นด้วยความที่ต่างจังหวัดด้วยอะไรเงี้ยอยู่สุพรรณมาตั้งแต่เด็กเลยอย่างเงี้ย
อืม อ่า
<coughs> ซึ่งเป็นจังหวัดที่ร้อนมากนะคะ
ใช่
<laughs> อยู่อำเภออะไรอยู่อำเภออะไร
อู่ทอง
หืม
แสดงว่า
เพิ่งกลับจากอู่ทองมา
ไปทำอะไรจ๊ะ
ไปร้องเพลง
อ๋อ
มีอยู่แปดคนทั้งอำเภอ เหงา
โอ้โหแสดงว่าเหงาจริงเพราะว่ามันเหงา
<laughs> ใช้ชีวิตยังไงตอนเด็กถือว่าเป็นแบบเด็กสู้ชีวิตต้องทำงานเองหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือพ่อแม่แบบ
อืม
standby ทุกอย่าง
พ่อแม่ค่อนข้างที่จะ open ก็คือเป็นคนโบราณที่หัวทันสมัยก็คือ open ในทุกๆเรื่องเข้าใจไม่มีการแบบว่าเฮ้ย เปลี่ยนแบบนี้สิอะไรเงี้ยไม่มีก็คือแต่ว่าจะเป็นคนที่เป็นคนเพื่อนน้อยเพราะว่าบ้านที่อยู่อาจจะเป็นบ้านมีแค่สามหลังคือ
ญาติ
ถูกต้องในเครือญาติ
อืม
ป้าบ้านเป่าแล้วก็บ้านป้า แค่สามหลังโดดๆ
อืม
กลางดงอ้อย
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดใครย้อนดูสมัยก่อนก็คือคอนเทนต์จะเป็นดงอ้อย อ่าก็คือจะมีบ้านแค่สามหลังโดดๆโผล่ขึ้นมาเลย
อืม
ไกลทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจะเป็นเป็นคนที่ไม่ค่อยเลิกกลับบ้านมาเลิกโรงเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่บ้านไม่มีไปเล่นต่อไม่มีอะไร
อืม
เงียบๆเงา
ต้องไปทำงานไหม
ๆไม่มี ไม่มีไปทำงานนู่นนี่นั่นหรือว่า รับจ็อบหรือทำอะไรก็คืออยู่บ้านอะกลับมาเสร็จแล้วก็อยู่บ้านทำงานบ้านนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยตามภาษาทั่วไปวนลูปไปเรียนไปโรงเรียนกลับบ้านแค่นี้เลย
ไม่ได้เที่ยวไม่ได้อะไร
ไม่ได้เที่ยวไม่มีโทรศัพท์
อืม
อืม
ด้วยความที่เราเป็น
แอล จี ที วี
ใช่ แอล จี ที วี ที่บ้านว่าไงมั้งโอเพนไหม
Open
หรอ
จริง
ไม่เคยแบบอย่าเป็น
No พ่อแม่งงมากก็คือไม่ใช่งงมากแต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเราอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงรับได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยมาแบบพ่อครับ
อืมไม่มี กินข้าวนั่งพับเพียบเราจำได้เลยเรากินข้าวนั่งพับเพียบอาจจะมีพี่ชายบ้างช่วงแรกๆที่เรายังไปดูนั่งขัดสมาธิดิอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แต่เป็นการเย้าแต่ไม่ได้มาแบบว่าโอ้โห
ตี
มาไม่มีไม่มีไม่มีไม่เคยมีเรื่องแบบนั้นในบ้านเลย
อืมโอเพนหมดเลยทุกอย่าง
โอเพนได้หมด
อืมพาแฟนเข้าบ้านมาแฟน
ก็เคยพา มันก็ต้องเคยพา แหม
<laughs> น่ารักเนอะย้อนกลับไปน่ารักอยากกลับไปทำคอนเทนต์ที่สุพรรณอีกไหมยังอยู่ไหมบ้านที่สุพรรณ
อยู่อืมมัน
ไม่หมายถึงว่านึกว่าแบบย้ายแบบขายมา
<laughs> อ๋อคือมากรุงเทพคือต้องทุบทิ้งเลย
เออนึกว่าขายไปแล้วเลย
อยู่พ่อแม่ทุกนี้พ่อแม่ก็ยังอยู่ก็
อ๋อแต่ปามาอยู่กรุงเทพ
ใช่เขาก็พ่อเดชไม่ได้พาก็ยังทำในไร่อยู่ อ่ะขำอะ Deep Talk Deep Talk
เอาว่าแม่จริง
ทำทำงานพ่อพ่อพ่อจะเป็นคนเก็บผักอะไรอย่างนี้แม่เป็นคนไปขาย
ๆอ่า
อ่า
ถือว่าใช้ชีวิตมาอย่างมีความสุข
มีความสุขมีความสุขในทำความธรรมดา
หมดทุกอย่างเคยสะดุด เออเคยสะดุดเคยสะดุดไหม
สะดุดก็มีบ้างถ้าเกิดสมมติแม่บิดน้ำไม่ไม่สะอาดไม่บิดอ่ะคือมันเจิ่งอ่ะพี่เข้าใจความว่ามันเจิ่งพื้นปะ บางทีสะดุดบางทีเออลื่นบางทีลื่น
ลื่นเขาเรียกลื่น
ชีวิตก็มีบ้างพี่บางทีแบบ
อืม
ต่างจังหวัดอ่ะบางทีมันก็แบบว่ารายได้ก็ไม่ค่อยมีเพียงพออะไรอย่างเงี้ยเราก็มาจากครอบครัวที่แบบว่าพอมีพอกิน
อืม อืม อืม
ไม่ได้อู้ฟู่
นั่นแหละอยากรู้ว่าบางทีแบบเราเราผ่านตรงนั้นมาได้ยังไงความรู้สึกบางบางทีช่วงเด็กเนาะมันอาจจะคิดหรือไม่คิดเด็กบางคนแบบไม่คิดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม คิด บางทีเราก็คิดว่าแบบเพื่อนมีเราไม่มีอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอเรากลับมามอง
อืมอืมอืม
จากที่เรามองเพื่อนที่โรงเรียนเราอยู่แค่กับเพื่อนที่โรงเรียนจะเป็นความแตกต่างที่อยู่กับแค่เพื่อนกับเรา
อืม
แต่พอเรากลับมาบ้านนะครับเราก็ดูก็แม่เราไม่มีอ่ะ
อืมอืม
จะทำไงล่ะ
อืม
เออ ในเมื่อเขามีก็ปล่อยเขาไปเรากลับมามองที่บ้านเราก็ในเมื่อแม่เรามีให้เท่านี้
อืม
ก็ใช้เท่าที่ตรงนี้
อืม
ไม่ต้องไปดิ้นรนขวนขวายอะไร
อืมเคยมีโกของตัวเองไหมว่าวันหนึ่งฉันจะต้องแบบมีนู่นนี่นั่นเลย
ก็อยากมีก็มีมีก็มีเป้าหมายมีอะไรอย่างเงี้ยครับพี่อยากมี
อืม
บ้านมีรถอะไรอย่างเงี้ยครับทั่วไป
อืม แล้วก่อนที่จะเป็น TikToker เนี่ยอ่ะพี่เรียก TikToker แล้วกันอะไรเงี้ยทำอะไรมาบ้าง
ครับ ก่อนที่จะเป็น TikToker ผมเรียนอย่างเดียวเลยก็คือชอบทำอาหารก็เรียนทำอาหารไปเลย
เชฟ
ใช่ครับก็เอ่อเอ่อพอเรียนจบเสร็จปุ๊บพอฝึกงานก็มีโอกาสอาจารย์เขาก็เห็นแววอะไรเงี้ยเขาก็ส่งไปฝึกร้านอาหารไทยที่เยอรมันอืมก็ไปฝึกมาระยะหนึ่งสั้นๆพอให้ได้รู้ได้เป็นในครัวว่าครัวระดับสากลเขาจัดการกันยังไงอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
แล้วก็กลับมามาฝึกเก็บหน่วยกิตที่เมืองไทยอีกครับ
อืม
ก็มาทำงานร้านที่นครปฐมบ้างร้านอาหารญี่ปุ่นบ้างร้านอาหารไทยบ้างแล้วก็ร้านล่าสุดที่เราทำก็เป็นร้านอาหารอีสาน
อืม อืม
ครับผมที่สุพรรณใกล้ๆบ้านแล้วก็มาติดทหารใช่ไหมผมผ่านอะไรมาเยอะทหารนี่ผมสมัครไปเองเพราะว่าเรามีวุฒิมันสามารถลดหย่อนได้อ่า
อืมกลัวจะได้ไม่ต้องไปลุ้น
ไม่ต้องไปลุ้นถ้าลุ้นสองปีแต่ถ้าสมัครหกเดือน
อ่า อ่า อ่า
อ่าพอเราสมัครเข้าไปเสร็จปึ้งก็เป็นหกเดือนทหารอากาศโควิดทุกอย่างล็อกดาวน์อะไรอย่างเงี้ยเริ่มตื้ออีกแล้ว
อืม
ปลดออกไปจะไปทำงานอะไรวะก็โควิดอะ
อืม
สมัครต่อแม่งเลย
อืม
สองปี
ก็เป็นทหารอีก
ก็เป็นทหารอีกแต่ได้โควต้าไปสอบนายสิบ
อ่า
อ่ามันก็จะมีอะไรให้เราต่อไปได้เรื่อยๆ
อืมอืม
ไปสอบนายสิบไม่ติดออกมามาเตะฝุ่น
อืม
ที่บ้านก่อนสักระยะหนึ่งเลยก็ยังคิดไม่ออกจะทำอะไรดีวะเราอะเคยมีแบบคอนเทนต์ที่มันเป็นไวรัลอยู่แล้ว
อืม
ก็ลองสานต่อดูจากที่เราเคยเล่นกับเพื่อนในค่ายในกรมอะไรเงี้ยแล้วลองสานต่อดูอะไรเงี้ยก็เออก็เลยมาเป็นแนวแบบสายอาชีพ
อืม อืม
เราชอบสังเกตด้วยนั่นเราก็มาทำเป็นคอนเทนต์เออเล่นนู่นนี่นั่นให้มันสนุกขำขันอะไรเงี้ย
อืม ก็เลยกลายมาเป็นคอนเทนต์ในทุกๆวันนี้
ใช่ทุกวันนี้ก็เลยมาเป็นแบบนี้
อืมแล้วจริงๆที่เราอยากจะทำจริงๆคืออะไรไม่ใช่ร้านอาหารไหม
ครับผม ร้านอาหารก็ยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ยังอยากจะทำอยู่ครับพี่
อืม
ใช่แล้วตอนนี้เราก็ยังมีร้านเกาเหลาเลือดหมูของเราที่อ่ะประสบความสำเร็จแล้วหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาเป็นพอในเมื่อเรามาอยู่จุดตรงนี้เรามีงานจากตรงนี้มีรายได้ตรงนี้เราอยากทำตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อน
อ่า อ่า อืม
ตอนนี้ปอยังไม่ได้คิดอะไรเลยครับพี่
อืม
ยังไม่ได้คิดอะไรที่แบบอนาคตว่าเอยอยากไปตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมถ้าวันนี้มันแบบเราได้ย้อนเวลากลับไปเปาอยากขอโทษเด็กชื่อเปาไหม
ถ้าเปาย้อนกลับไปนะครับเปาไม่มีอะไรที่ขอโทษเลยเปารู้สึกภูมิใจที่ถ้าวันหนึ่งตอนเด็กๆตอนนั้นเราไม่ตรงมาทางนี้แต่เราเผลอไปเลี้ยวขวาเราไปอยู่ที่ไหนเลยก็ไม่รู้
อืม อืม
แสดงว่าเรามาจุดนี้เราได้ในสิ่งนี้กลับคืนมาแสดงว่าเราประสบความสำเร็จแสดงว่าเราเดินถูกทางแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณที่เปาณตอนนั้นส่งตัวเองมาถึงณจุดจุดนี้
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดเปาไม่ทำหรือลงมือทำอะไรสักอย่างณวันนั้นก็คงจะไม่มีเปาวันนี้ครับ
อืมแล้วถ้าวันนี้ให้ขอบคุณตัวเอง
ก็ขอบคุณที่แบบว่า สู้มาตลอดนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วไม่ว่าจะมีหรือไม่มีหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่คือ ไม่ยอมแพ้อย่างเงี้ยครับอืม
อืม
สู้ชีวิต
อืม
ครับผม
เปาเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าอ่ะอย่างที่รู้เมื่อกี้ก็คือทำมาหลายอย่างกว่าจะหาตัวเองเจอวันนี้มันมีเด็กเยอะมากที่ใน TikTok ใน YouTube ในอะไรที่รู้จักเปาที่ดูแบบ แม่พาอะไรทุกอย่างหมดเลยทุกอย่างเนี่ย วันหนึ่งเขาอยากจะเป็นแบบเปาอะ แต่เขาไม่รู้จะเริ่มยังไงเปามีอะไรจะบอกเขา
ก็สามารถลงมือทำได้เลยผิดถูก เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรู้กันระหว่างทางถ้าเกิดผิดเราก็หยุดแต่ถ้าเกิดถูกบางทีมันฟลุกถูกขึ้นมาเราเจอจุดของเราเลยนะดีกว่าเรายังไม่เริ่มต้นทำอะไรเลยนะคือศูนย์ก็ยังอยู่ศูนย์อยู่อย่างนั้น
อืม
เริ่มมาก่อนได้สักหนึ่งก็ยังดีหนึ่งก็ถือว่าไกลมาจากศูนย์แล้ว
อืม อืม
คุณไม่อยู่ตรงศูนย์แล้ว ลองทำก่อน
อืม
ใช่ครับผม
อืมวันนี้ขอบคุณเปามาก
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
จริงปะเนี่ย
มันอิ่มไปหมดเลยเนอะมันรู้ไปหมดว่าแบบว่าเออเก่งอ่ะถือว่าเป็นเด็กที่เก่งมากเลยจริงๆนะแบบว่าช่วงเวลาแบบแป๊บเดียวแบบ มีแบบมีตัวตนขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า TikTok อ่ะมันคนมันเล่นเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า
ใช่ ทุกวันนี้คนมันท้อเยอะแบบว่า
เนอะมันไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
ใช่ค่อนมันค่อนข้างเยอะเดี๋ยวอันนั้น mass เดี๋ยวอันนี้ไวรัลมันมามาไปไปแต่เปาอะอยากจะให้เขาแบบว่ายืนหยัดในความเป็นเขา
อืม
ยืนหยัดในแบบว่ามีจุดยืนเป็นของตัวเองแล้วเราจะไม่ต้องเหนื่อยที่ไปสรรหาว่าเฮ้ยมาเป็นฉันต้องไปเป็นอะไรอย่างนี้เอาสิ่งรอบตัวก่อน
อืม
ไม่ยังไม่ต้องแบบลงทุนก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเอามาสร้างตัวตนของเรา
อืม ได้ขอบคุณมากเปา
ขอบคุณเช่นกันครับ
ขอบคุณสำหรับข้อคิดที่ดีอ่ะไปเป็น
ครับผม
TikToker กันเถอะพวกเรา บอกว่าเซรั่มของฉันเมื่อเจ็ดปีที่แล้ววันนี้กลับมาแล้วพร้อมสูตรที่เข้มข้นกว่าเดิมเซรั่มสับปะรดของฉันเองนะจ๊ะตัวนี้นะจ๊ะหน้าใสฟาดดูจางลงนะคะชุ่มชื้นใครสนใจสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทรีบสั่งได้เลยจ้ะ